หมูปิ้งคำสุดท้าย ณ ตลาดเช้าริมคลอง ซาก หมูปิ้งที่ฉันฝากซื้อ ทำไมเหลือแต่ไม้
อ้าว ฉันนึกว่าเธอฝากให้ฉันกินแทน เพราะเธอบอกกำลังลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักไม่ได้แปลว่าให้เธอลดหมูในชีวิตฉันนะ
ก็หมูปิ้งมันหอม แต่เธอน่ารักกว่า ฉันเลยเลือกกินหมูแล้วเก็บเธอไว้ในใจ
โอ้ย ปากหวานแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะย่างเธอแทนหมูเลยได้ไหม
ย่างได้เลย แต่ขอมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะ จะได้แซ่บๆ
คราวหน้าถ้าฉันฝากซื้อหมูปิ้งอีก เธอกล้ากินอีกไหม
ไม่กล้ากิน แต่กล้าขอเบิ้ลสองไม้ ถ้าได้กินกับเธอ
<laughs> สรุปความป่วน หมูปิ้งคำสุดท้ายอาจไม่อร่อยเท่าคำหวานของคนข้างๆ จีบกันไม่ต้องใช้ดอกไม้ แค่แบ่งหมูปิ้งก็พอ ความรักไม่ต้องหรู แค่ไม่แย่งหมูคำสุดท้ายก็ถือว่ารักจริง <laughs>